สวัสดีครับ วันนี้พอดีผมเดินอยู่ในสวนนะครับ ก็จะมาทำการ รดน้ำให้เจ้าต้นมะนาว ต้นมะนาวกำลัง แตกยอดอ่อนนะครับ สวยเชียว เนาะอันนี้ลงได้ประมาณสัก3 สัปดาห์แล้วนะครับ โดยประมาณเนาะ3 สัปดาห์กำลัง แตกยอดอ่อนสวยเลย มีทั้งหมด 5 ต้น ทีนี้นะครับผมก็เดินดูไปเรื่อยๆนะปรากฏว่านี่อย่างต้นนี้เจอปัญหาครับ ไอยอดอ่อนๆที่แตกมากำลังสวยๆเนี่ยเหมือนต้นเมื่อกี้เนี่ย เป็นโรคนะครับ นี่เขาเป็นโรคแล้วก็มีเพลี้ย มากัดกินนะครับ แต่ไอ ใบเนี้ยนะครับที่เห็นเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเกิดจากโรคอะไร แต่ว่าเท่าที่ดู นะผมก็พบว่ามีหนอน ชอนชัยอยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมาจัดการกัน นี่นะครับ อันเนี้ย เป็นโรคเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นคนละลักษณะกับ เจ้าต้นเมื่อกี้เนาะถ้าเรา สังเกตใบเนี่ยนะครับก็จะมีรอยถูกแทะเห็นไหมครับ อย่างอันนี้ครับยอดเนี่ย ถูกกินไปหมดเลย นะจะเห็นมดเห็นหนอน พวกนี้เป็นศัตรูพืชนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการ ไล่ ต้นนี้ก็กำลังสวยๆนะครับ ก็เริ่มมีแทะบ้างแล้วนะมีปัญหาใบด่าง กับอีกต้นหนึ่งนะครับ5 ต้น นี่ครับโอ้โหแทะซะเรียบเลย ต้นนี้เมื่อกี้ผมเจอหนอนตัวใหญ่ด้วย แอบอยู่ใต้ใบนะครับ ผม จับมันโยนให้ปลาไปแล้ว เดี๋ยวเรา มาทำการไล่แมลงในฉบับของอินทรีย์นะครับ ใช้สารผลิตจากธรรมชาติกัน เดี๋ยวจะไปเตรียมกัน ไปกันครับ ไปเตรียมของกัน ก็ นี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ไล่แมลง จากธรรมชาติที่ผมบอกนะครับ ขวดดำๆนี้ก็คือ น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้เนี่ย เราได้มาจากการเผาถ่าน ทีนี้เราเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ไล่แมลงนะครับ ถ้าใช้ในปริมาณเข้มข้นมากๆเนี่ยก็สามารถเป็นยาฆ่าหญ้าได้ด้วย เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำส้มควันไม้นะครับผสมกับน้ำในอัตราส่วน 20 ต่อ 1 นะครับ น้ำส้มควันไม้ 1 ส่วน น้ำเปล่า 20 ส่วนนะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ตวงนะครับ เดี๋ยวผมก็กะกะเอา น้ำที่ผมเตรียมไว้เนี่ยประมาณสัก 2 ลิตรนะครับ ที่อยู่ ในถังเนี้ย แต่ผมก็จะใส่น้ำส้มควันไม้ไปประมาณ 100 มิลลิลิตร โดยประมาณนะผมกะเอา เดี๋ยวก่อนลืมนะครับ ก่อนใช้เนี่ย เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีการตกตะกอนนะครับ เราต้องเขย่าก่อนให้เขา แตกตัว แล้วก็ใส่ไป พอดี 100 มิลลิลิตร เป๊ะ วัดโดยคาดคะเนจากสายตานะครับ เวลาจะใส่ไปแล้วนะเราก็เขย่าเขานิดหนึ่งให้เขาเข้ากับน้ำเปล่า จะสังเกตว่าน้ำจะกลายเป็นสีดำ ในกล้องเห็นไหม เห็นเนาะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเราจะไปฉีด ต้นมะนาวที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้ก่อนฉีดเดี๋ยวผมปั๊มก่อน เหนื่อย
พอไหม
ถ่ายไปสิหันมาคุยอะไรตากล้องนี้เดี๋ยวก็ตี ปกติเขาจะอยู่หน้ากล้องนะวันนี้ผมใช้ไว้ถ่าย ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะเวลาฉีด เทสกัน โอเค
โอ้ย
ไป ไปกันไปกัน ตามมาครับตากล้องครับ โอเค นี่เป็นต้นมะนาวเนาะที่เราพามาดูเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องฉีดให้ทั่ว เน้นฉีดช่วงใต้ใบด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงใต้ใบเนี่ยแมลงเขาจะแอบอยู่ เข้ามาใกล้ๆสิ นี่ดูยอดพวกนี้สิมีแต่มดเห็นปะเขาจะเห็นมดไหมล่ะ
เห็น
เห็นมดไหม
อ่ะโฟกัสแหละ
เนี่ย นะครับ ไอ้มดพวกนี้เขาก็เป็นศัตรูพืชด้วยเนาะเราเน้นฉีด เอามีลูกด้วยพวงนี้กิ่งนี้3ลูกเนี่ย ออกเลย ลูกนี่จริงๆต้องเด็ดทิ้งนะครับเนื่องจากว่าต้นเขายัง ไม่พร้อมจะ รับผิดชอบกับลูกของเขาเนาะยังไม่สมบูรณ์นะถ้าเป็นแม่ก็เป็นแม่ที่ไม่สมบูรณ์แต่เดี๋ยวเราจะมาเด็ดทิ้งกันที่หลัง อันนี้เดี๋ยวมาฉีดก่อน นี่กิ่งนี้ก็ชัดน้องกอยมาดูมด นี่ครับ เห็นไหมในกล้องเห็นไหมครับ
โฟกัส เนี่ยให้โฟกัส
พวกนี้เขาจะมาคอยกวนนะครับ เนื่องจากว่าพืชเนี่ยเขาไม่มีมือไม่มีเท้าไม่มีหางที่จะคอยปัดป้อง สิ่งรบกวนเนาะ เราจึงต้องมา ช่วยเขาหน่อย ฉีดให้ทั่ว เหลืออีก2ต้น เนี่ยมันกำลัง งามดีๆเลยโดนหนอนเว้ย เมื่อกี้เขามาได้หนอนตัวเบ้อเร่อเลย เขาจับให้ปลากินไปหมดละ
อืม
ถ้ามันกวนใช่ไหมเนี่ยมันกำลังใบกำลังสวยเลยเนี่ย ฉีดให้ทั่ว ยอดหงิกหมด กำลังใบกำลังอ่อนๆ การฉีดนี้นะครับครั้งเดียวอาจจะไล่ ไม่ได้ผล 100% เนาะต้องทำหลายๆครั้งนะครับสัก3วันฉีดครั้งหนึ่งก็จะดี ยิ่งถ้าเกิดว่าใครมีสูตรน้ำหมักอย่างอื่นที่เป็นพวกพริกขิงข่าหรือว่าสะเดาอะไรพวกนี้ครับเอามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันก็จะดีมากเพราะว่า ถ้าเราใช้สูตรเดียวเนี่ย แมลงเขาก็จะมีภูมิต้านทานของเขาเหมือนกันนะครับเหมือนเรานั่นแหละเนาะร่างกายก็จะมีแอนติบอดีขึ้นมานะครับแมลงก็จะ มีภูมิต้านทานแล้วก็จะทำร้ายเขาไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องควรจะเปลี่ยนบ่อยๆ เนาะส่วนไอ้สูตรการทำ น้ำหมัก นู่นนี่เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปถัดๆไปให้ดู เนาะ เรียบร้อย ดีมากนะครับตอนเย็น ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วครับเดี๋ยวผมไปทำงานต่อ บ๊ายบายอ๋ออย่าเพิ่งก่อนไปนะอย่าลืมฝากช่องนิดนึง อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพจสวนเกษตรดอกหญ้าขาวด้วยนะแล้วก็ ช่องดอกหญ้าขาวกดติดตาม Subscribe ให้ด้วย ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย